สวัสดีครับครับวันนี้มีเคสเข้ามานะครับเป็นเครื่อง4 1 1นะครับดึงสตาร์ทแข็งนะครับแล้วก็มีเสียงดังคู่คุ่ๆนะครับในชุดถ้วยคลัตช์นะครับผมแล้วก็สันนิษฐานว่าลูกปืนหลวมหรือว่าอาจจะแตกนะครับผมเครื่องก็ติดยากนะครับเพราะว่ารอบไม่ถึงครับ ก็เรามาทำการรื้อดูเลยนะครับผมก็ตามคลิปวิดีโอนะครับผมก็ชุดคลายชุดโกเพาออกนะครับผมประการนี้นะครับดึงสตาร์ทนี่เครื่องนี่ติดยากเครื่องเครื่องติดปกตินะครับก็ดึงแล้วเหมือนติดขัดนะครับก็เลยลื้อออกมาดูนะครับก็จริงๆครับผม ชุดคัดอะไรแน่นหมดสปริงไม่ขาดนะครับครับสปริงแน่นไม่ขาดนะครับดึงได้ปกตินะครับดึงง่ายนะครับพอถอดชุดโกคาดออกนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูทํามาดูตรงถ้วยคัดนะโยกดูแล้วมันจะคอนนะครับเหมือนในคลิปวิดีโอนะครับ หลวมมากนะครับลูกปืนลูกปืนยังแน่นนะครับแต่ว่าเบ้าลูกปืน <c oughs> เบ้าลูกปืนนี้หลวมครับเบ้าลูกปืนหลวมครับจะมีรอยรอยเบียดนะครับถ้วยคัดนี้จะไปเบียดกับโค้งของโบกเผานะครับเพราะว่าลูกปืนนั้นเบ้าลูกปืนนั้นหลวมนะครับแล้วทำให้ชุดคัดนั้นไปเบียดกับ กับโครงด้านนอกของโกคัดกนะกับแพก็แอกกกเผานะครับผมแล้วก็ทำการอาถอดชุดกกเผาเลยนะครับผมก็คลายนอ็อนตะรับหกนะเหลี่ยมเบอร์สิบนะครับผมนะครับตัวนี้นะเป,นเป็นเป็นแกนแกนเก,เกยียวนะครับผม แกนเกียวนะครับตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเฟืองสปายนะครับก็ครับตัวนี้ก็จะต้องถอดปินล็อกนะครับปินล็อกถ้วยคัดออกนะครับผมครับปินล็อกออกก่อนนะครับตัวหน้านะครับก็ตามคลิปวีดีโอครับครับแต่ละเคสก็ขั้นตอนก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสาเหตุนะครับ สาเหตุของการการชำรดนันจะต่างกันนะครับแล้วก็การวิเคราะห์นะครับก็ตรงนี้นะครับก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อลดเวลาในการซ่อมบำรุงในการบริการของเรานะครับเมื่อคายิ้นออกเมื่อเอาปิ้นออกเสร็จก็ดึงออกมาเลยครับครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นเป็นเกลียวนะครับแกนจะเป็นเกลียวนะครับขันกับ ติดกับด้วยคัดนะครับทุกปืนยังยังพอใช้ได้นะครับแต่แต่ผงจะเปลี่ยนเลยนะครับเครื่องนี้คงจะเปลี่ยนออกเลยนะครับ,นะรบดูนะครับตรงตรงกกกกเพานี้นะครับดูดูรอยลอยสึกเยอะมากนะครับ มันมันเป็นมันมันหลวมนะครับมัรลกปืนมันกระแทกนะครับทําให้เบา้าเบา้านั้นหลวมนะครับนะครับดูดูน็อตขันขันขันก้านนะครับตรงน,นี้ก็เยอนไปด้วยนะครับเพราะว่าหัวถ้วยคัดมันไปกระแทกครับครับชุดน,นี้ผมผมจะทําการเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยน ชุดกบเผาครับจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับชุดนี้ก็ไม่แพงครับถ้ายกชุดก็อยู่ประมาณถ้าลาซาด้าก็อยู่ประมาณ200กว่านะครับ200ในหน่อยนะครับยกชุดทั้งถ้วยทั้งอะไรนะครับเฉพาะกบก็หลักร้อยนะครับถ้าไม่มีชุดลูกปืนชุดถ้วยคัดนะครับผมครับคัทตอนการประกอบนะครับก็เราชุดนะครับ กบเผาเข้าไปแล้วก็ทําการขันเกลียวล็อกชุดกบกเผานะครับก็ตามวิโดีโอเลยนะครับผมเกีียวเข้าไปให้แน่นนะครับเมืเสร็จแล้วนะครับก็ทำการล็อกด้วยปินล็อกนะครับจะมีปินล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตามคลิปวีดีโอเลยนะครับผม <Okay. S 1> ครับจากนั้นก็ทำการครับสอดแกนเข้าไปนะครับประกอบแกนเข้าไปครับผม ครับก็ให้ให้ใหลงล็อกนะครับจากนั้นก็ให้ทําการตรอกปินล็อกนะครับล็อกลูกปินล็อกตัวน,นี้จะเป็นล็อกลูกปืนถ้วยคัดนะครับผมส่วนลูกปืนนั้นผมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ถ้วยผมไม่เปลี่ยนถ้วยยังยังดีครับผมสรุปก็นะเปลี่ยนโกคัดกับลูกปืนนะครับผม ครับก็ทําการขันชุดกกขออภัยถ้เมื่อกี้เป็นชุดกกเผาไม่ใช่กบคัดนะครับผม้ก็ทำการประกอบเข้าไปครับก็ประกอบกอง่าย,ายๆครับก ต,ตามคลิปวิดีโอนะครับผมพี่ๆหน้าๆก็คงปินอยู่แล้วนะครับครับเพื่อประกอบเสร็จแล้วก็สตาร์ทรอสตาร์ทดนูนครับ อถือว่าเตรียมตัวครับ